โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้า ขอถวาย องค์ท้าวเวสสุวรรณ จตุมมหาราชิกา ยักขพันตา พันภูริโต เวสสะภุสะ พุทธังอรหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ ประดิษฐานไว้ณสถานแห่งนี้ เพื่อให้คนกราบไหว้บูชา เสริมวาสนาบารมี แก่ผู้คนทั้งหลาย สาธุ ขอให้ข้าพเจ้าสำเร็จทันตาเห็นทุกประการทุกประการทุกประการเทอญ แม่แต่ไม่ดอก อิติปิโสภควายมราชโนทาเวสวโน มารณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขพันตาพันภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณโนไว้ในพระพุทธศาสนา ไว้ในสถานที่แห่งนี้ ขอทวยเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและองค์พ่อจงโปรดประทานเมตตาบารมีสาธุสาธุสาธุ ขอบคุณค่ะ